น้องแก้วเพิ่งเคยเจอกัน ไปที่ช่องน้องแก้วนะครับนะ51 คน เอาคือไล่ดูอยู่คือมีคนติดตามหน่อยเถอะ สวยนะเนี่ยนะครับ นี่โอ้ คิ้วดกนะเนี่ย เจ้าผู้หญิงคิ้วดกนะครับนะ ตาสวด <laughs> ไม่ต้องกันนะเสน่ห์เธออยู่ที่คิ้วนะครับ มีไฟตรงนี้ด้วยนะ เซ็กซี่นะ ไฟหรือสิววะ สวัสดีครับสวัสดีครับแปดท่านสวัสดีครับ เที่ยวบางใหญ่นะครับเที่ยวบางใหญ่นะครับ จริงๆนะครับผู้หญิงที่มีไฟตรงนี้มันเซ็กซี่นะ ตรงนี้นะครับไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ปากจัด <laughs> สำหรับผู้ชายนะครับสำหรับผมนะครับนะ ผู้หญิงมีไฟใต้ปากเนี่ย เซ็กซี่นะครับ เซ็กซี่นะครับ แต่ถ้ามีไฟข้างบนเนี่ย <laughs> ปากจัด ไปออกนะครับนะเอาออก มีช่องเหรอน้องแก้ว นี่นะครับนะช่องน้องแก้วครับไปกดติดตามนะครับนะสำหรับผมเจ้าของช่องนะครับผมทำอย่างนี้ได้แต่ FC ไม่ต้องทำนะครับ FC ต้องพิมพ์เข้าไปนะครับนะ บอกเอ๊ะกดไม่หาเลยอันนี้ผมเจ้าของช่องนะครับที่ผมไลฟ์สดอยู่นะครับมันจะมีพิเศษเข้าไปเช็คช่อง FC ได้นะครับ ครับกดติดตามให้นะครับ โอ้นี่ไง คนละช่องนี่ โอ้ยนะครับนะ มีสองช่องก็ไม่บอกนะครับนี่1,800แล้วเห็นไหม นี่เปลี่ยนมาใหม่ได้ไหม ครับ ไลฟ์นะเราเนี่ยนะครับ นี่นะครับล่าสุดนะครับ ก็ว่าอยู่นะครับ
ชุดที่2ลดอีก 50%
จะโดนลิขสิทธิ์ของน้องแก้วเปล่าไม่รู้เนี่ย
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน แก้วก็จะพามาชมผลผลิตจากพื้นที่เล็กๆที่สามารถปลูก
โอ้โหพูดเศร้าเลย
ได้หลายๆอย่างเลยนะคะ
<laughs> สวัสดีครับที่กกอก
มะเขือยาวนะคะ
กดติดตามนะครับนี่ สมัครด้วยเปิดสร้างรายได้ด้วยนะครับนะ
ยอดอ่อนนะคะใจดี เพราะได้น้ำฝนนะคะ ได้น้ำฝน
โอ้สวยนะผักเธอเนี่ยแก้ว
มากเลยนะคะ อากาศยามเช้าบ้านน้องแก้ว
มะมี รัสอะไรเนี่ย ของใครเนี่ย 2 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ กำลังขึ้นนะคะ
ไม่มีอะไรแค่อยากระบายอ๋อโอ้ภาษาอะไรวะ <laughs> ภาษาวัยรุ่นเหรอ
อม สวยงามมาก
ไม่มีอะไรแค่อยากระบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะปั่นได้
อันนี้ใครเนี่ยแก้ว
สวัสดีค่ะทุกท่าน
ทำไมสวยจังวะ
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องน้องแก้ว channel นะคะ
เอามาดูอะไรตั้งแต่แสงโอ้ไม่เอา จะดูเธอเนี่ย แล้วครับดูด้วยนะครับน่าชอบก็ดูนะครับนั่นนี่ธรรมชาตินะครับนะผมชอบคลิปนี้เนี่ย
อาจจะปั่นได้นะคะ
กดไลค์ก่อน
ปั่น
77คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วยหัวใจรัวๆ
สวยงาม เลยนะคะ ใบโหระพานะคะงามมาก
ใจรัวๆปึ้งปึ้ง ไปแล้วไหนละคอมเมนต์เรา นี่ <laughs> คอมเมนต์หัวใจรัวๆ อัน <laughs> นี้คอมเมนต์ผมคอมเมนต์ผม
เลยนะคะ ตอนนี้แก้วกำลังคุยแข่งกับไก่นะคะ
สวัสดีครับพี่ดีพรสวัสดีครับ
แก้วปิ้งไก่
อ้าว มาดนตรีนะมาแป้งวิ่งไก่อีกแล้ว <laughs> เนี่ยแก้วจะบอกอะไรให้ แก้วดนตรีไม่เข้าอ่ะ แก้วถ้าแก้วเอาดนตรีแบบ ดนตรีที่มันดนตรีของ YouTube ที่ฟรีอ่ะมันไม่เข้าหรอกนะครับแก้วต้องให้พ่อเจิ้งเขาเล่นเกาให้ ตีให้แล้วก็เอาของพ่อเจิ้งมาใส่ นะ <laughs> ให้พ่อเจิ้งทำให้แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ พ่อเจิ้งทำให้สาวหน่อยเร็ว นะครับเกาแล้วก็อัดให้นะครับ นะครับ ไปดูกัน นะครับ เกาแบบเศร้าๆก็ได้นะครับมันก็ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับแล้วเกาเป็นเพลงอะไรก็ได้จะเอาเพลงอะไรก็ได้เพลง เกาแต่เอาแต่ดนตรีมันมานะครับแล้วก็ตีแล้วก็ให้พ่อเติ้งส่งมาให้ในไลน์เนี่ยแล้วก็มาใส่นะครับมันจะดีกว่า ครับเกาตรงไหนดีบุยบุย นะครับ <laughs> ฝนตกปล่อยๆแล้วเนี่ยนะครับ ให้พ่อเติ้งเอาแต่เนื้อเอาแต่ดนตรีอะนะครับเล่นกีตาร์ดนตรีแล้วก็มาใส่เนี่ยมันจะดีกว่านะครับ แล้วก็ใครที่อยากสมัครนะครับเป็นสมาชิกช่องน้องแก้วนะครับก็สมัครได้นะครับนะสมัครช่วยๆกันนะครับนะสำหรับคนที่มีทุนทรัพย์นะครับ นะที่เชียร์น้องเขานะครับแล้วก็เขาไปสมัครนะครับนะ ช่องผมด้วยนะ <laughs> ช่องผมด้วยดิไม่ใช่เชียร์แต่เขานะครับนะช่องตัวเองไม่ได้เชียร์เลยนะครับนะต้องเชียร์ช่องตัวเองก่อนและค่อยค่อยน้องแก้วนะครับ สมัครของสุเทพก่อน <laughs> เอาของตัวเองก่อนนะ นะครับนะครับ ถ้ามีทุนทรัพย์นะครับสมัครสมาชิกได้นะครับน้องช่องน้องเขาเปิดรายได้อยู่นะครับนะ มีไลน์พี่เจ้ก็ขออาชีพพี่เจ้ส่งไลน์เขาหน่อย นะครับส่งมาเนี่ยออกอากาศไปเลย หรือเราไปเอานั่นก็ได้นะครับนะเดี๋ยว น้องแก้วรู้จักดูดคลิปเป็นไหมดูดคลิปเป็นไหม ดูดคลิปได้ไหม น้องแก้วไปเอาดนตรี นะครับเอาแค่ดนตรีมันนะ แล้วก็ดูดมาทั้งคลิปนั่นแหละเสร็จแล้วเราก็ตัดต่อ ตัดต่อเอาแค่ดนตรีมันออก เอาดนตรีมันออกเอาดนตรีมันแล้วก็เอาแค่ดนตรีมาใส่ ในคลิปของเรา นะครับไปดูแล้วสมมติเพลงจะเพลง แต่มันต้องกั้นหน้ากั้นหลังด้วยนะครับมันต้องเสียงกั้นหน้ากั้นหลังด้วยหลอก YouTube งั้น YouTube มันจะจับได้ติดลิขสิทธิ์ นะครับ นะก็ประมาณนี้แหละนะครับแต่ถ้าเพลง มัน เพลงต้นไม้ดูต้นไม้เป็นเอาดนตรีเศร้าๆเลยไง <laughs> นะครับนะ มันกลายเป็นเศร้าไป นะผมขอวิพากษ์วิจารณ์หน่อยนะ เป็นค่ะโอเคนะครับก็จะดีกว่านะครับผมขอวิพากษ์วิจารณ์หน่อยนะครับนะผมดูเมื่อกี้มัน ภาพสวยนะครับภาพสวยแล้วมีมะเขือยาวมีอะไรเนี่ยมันน่าจะ ดนตรีมันเศร้าไปนะครับนะ <laughs> มันน่าจะไปเอาไปดูดคลิปของชัยพลวิภาตอนร้องไห้มาเนี่ย แล้วก็มาเปิด <laughs> ดนตรีอย่างนี้ <laughs> แต่ถ้ามันมีก็มีดนตรีของ YouTube เขาทำให้อยู่นะครับนะครับ เสียเวลาเลือกอีกแหละนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้น้องแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ